สวัสดีนะคะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Abundance by Apinya นะคะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกเพื่อนๆผ่านไพ่ Oracle สำรับนี้คะ Gateway Oracle Card ค่ะ Cards อุ๊ ออกมาอีกแล้วอ่ะ อย่างไรนี้ อุ้ย ใบนี้ก็ออกมา ว้าว Renew Your Life เป็นพลังงานที่ ซีรีส์เดียวกันเลยนะเนี่ย ซีรีส์เดียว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 ตามเตือนมาไม่ว่าจะเป็นสำรับไหนก็ออกมาคล้ายๆกัน เป็นพลังงานของ inner กับข้างนอกที่กำลังเชื่อมโยงกันอยู่แล้วก็ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตาม ให้เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของเพื่อนๆเองนะคะ เบื้องบนจัดสรรให้แล้วนะ คือเพื่อนๆเนี่ย มีพลังงานของ คือปฏิบัติด้วยความที่ปฏิบัติ หลายๆท่านเนี่ย ปฏิบัติมา หลายภพหลายชาติก็ได้ ชาตินี้อาจจะคิดว่าตัวเองปฏิบัติไม่พอหรืออย่างไรก็ตามอันนั้นไม่ก้าวล่วง แต่ต้องบอกว่าถ้าได้เจอคลิปนี้แสดงว่าท่านถึงแล้วซึ่งปัญญาบารมีนะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการสื่อสารที่จะปลดปล่อยให้เพื่อนๆเนี่ยได้ฟังเสียงจากภายในนะคะ ฟังเสียงจากภายในนะ การสื่อสารอย่างจริงใจของ Higher Self อะค่ะ เขาจะสร้างชีวิตใหม่ให้มันเต็มไปด้วยพลังงานที่ดีๆ ความฝันอะไรที่เพื่อนๆเวลาปฏิบัติภาวนาแล้วหลังจากการปฏิบัติภาวนาเพื่อน manifest หรืออธิษฐานจิตใช่ไหม เราเคยแนะนำเพื่อนๆว่าหลังจากการปฏิบัติภาวนาค่ะ สัก1นาทีไม่เกิน3นาทีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยสักอย่างน้อยก็สัก3ข้อไม่น่าเกินนั้นนะ มันจะได้โฟกัสกับคำที่อธิษฐานจิตที่ manifest ไว้ มันจะหลอมรวมพลังงานเนี้ยค่ะ ไปเสริมกันเนาะ มันจะสร้างชีวิตใหม่ที่เปี่ยมด้วยพลังจากความฝันนี่แหละนะ เนี่ยสิ่งที่ manifest เนี่ยจากความฝันนี่แหละนะคะ มันจะเป็นจริงได้นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเพื่อนๆปฏิบัติทางธรรมมันไปสู่การตื่นรู้ที่ก้าวไปแต่ละขั้นละขั้นการตื่นรู้ภายในที่รู้เห็นได้ด้วยตัวเองอะเนี่ย มันเป็นปัญญาที่รู้แจ้งด้วยตนเอง มัน ไปถึงวิมุตติหลุดพ้นด้วย ถ้าวันนี้ตั้งใจไปเรื่อยๆเลย ปล่อยวางไม่ทุกข์ไม่สุขอยู่กลางๆนี่แหละนะ